ว้าวว้าวว้าวข่าวดีสถานวงการค่ะ วันนี้โปร VIP ที่คุณมิ้นพูดถึงโทรฟรีทุกเครือข่ายเล่นเน็ตได้ไม่ลด speed ไม่อั้นที่สำคัญไลฟ์สดได้ไม่สะดุดนะคะ วันนี้นะคะจาก 175 ปรับแล้วนะคะ ปรับเป็น 225 ต่อ 30 วันค่ะ คุณจะสามารถใช้โปรนี้และโทรฟรีได้ทุกเครือข่าย เล่นเน็ตได้ไม่ลด speed ไม่อั้นที่สำคัญไลฟ์สดได้ไม่สะดุด อันนี้เป็นข้อที่คุณมิ้นชอบที่สุดนะคะไลฟ์สดได้ไม่สะดุดนะคะ ที่สำคัญแล้วนะคะ คุณจะสามารถที่จะ เอาเรื่องนี้นะคะ ไปแบ่งปันต่อและมีรายได้ด้วยค่ะ วันนี้จาก 175 ที่เราเคยใช้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อก่อนคุณมิ้นเคยตั้งใช้ตั้งแต่เดือนมกราวันที่ 10 นะคะ แล้วคุณมิ้นเคยเจอปัญหาเน็ตค้างในไลฟ์สด และมาใช้โปร 175 นี้นะคะ แต่วันนี้ มันได้ปรับเป็นราคา 225 แล้วนะคะ แต่มันใช้อะไรก็เดิม ใช้อะไรเรื่องอะไรคะคุณมิ้นนะ ใช้อะไรในเรื่องของ ความเร็วค่ะ ความเร็วปรับเหมือนกันนะคะ ราคาปรับความเร็วก็ปรับตามนะคะ จากที่ว่าเราสตาร์ทที่ 4 เมกะบิตนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็น 15 เมกะบิตค่ะทุกคน เร็วตามที่กระแส ที่ว่าว้าวว้าวเลยนะคะ คุณมิ้นทำคลิปหนึ่งที่ว้าวว้าวว้าวข่าวดีสถานวงการนะคะ วันนี้ใครที่ยังจ่ายค่าเน็ตค่าโทรแพงอยู่ ดูคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนั้นตอนนี้สถานไปวงการ TikTok เลยนะคะ และคุณมิ้นเองก็มาประกาศข่าวใหม่คือสถานเช่นกันนะคะ 225 ต่อ 30 วัน โทรฟรีทุกเครือข่าย โทรฟรีแปลว่า ไม่ว่าคุณจะโทรเบอร์ไหนค่ายไหน โทรฟรีนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ เน็ตก็คือความเร็วสูงสุดนะคะ 4 เมกะเมื่อก่อนคือ 4 เมกะบิตถึง 1,000 แต่ตอนนี้คือ 15 เลยนะคะ15 เมกะบิตนะคะถึง 1,000 เมกเลยนะคะ เอานี้คือโคตรสุดยอดนะคะ และคุณเชื่อไหมคะว่าทำให้ไลฟ์สดของเรา เน็ตไม่ค้างไม่สะดุด มันตอบโจทย์คนทำออนไลน์และทุกๆคนที่ต้องการใช้ความเร็วเน็ตค่ะ ที่สำคัญจ่ายโคตรถูกนะคะ เพราะนี้คือเหมารวมทั้งอินเทอร์เน็ตและค่าโทรแล้วนะคะทุกคน ที่สำคัญนะคะ คุณเชื่อไหมว่าแค่เราใช้ดี เราก็ออกมาแบ่งปันแบบนี้จะมีรายได้เข้าด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้คลิปนี้สำหรับคนที่เจอ และคุณมิ้นอยากจะให้ทุกคนที่เจอแล้วนะคะ คุณรู้ว่ามันดีแล้วคุณ inbox มานะคะทักข้อความมาและก็คุณแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่เจอได้มาเจอด้วยนะฝากด้วยนะคะทุกคนฝากช่อง มิ้น TikTok TV ทั้งใน TikTok ใน Facebook และก็ใน YouTube นะคะ และที่อื่นๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชม และก็ถ้าใครที่อยากจะใช้โปรนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าโปรเดิมน่ะมันเป็น 175 แต่ตอนนี้มันเป็น 225 แล้วนะคะ อันนี้เป็นไข่ตัวทีสีแดงนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้เราได้ใช้ถูกขนาดนี้นะ แต่เราต้องเข้าร่วมแพลตฟอร์มของคุณมิ้นก่อนนะถ้าคนที่ไม่ได้เข้าร่วมแพลตฟอร์มก็ไม่ได้ใช้ราคานี้นะคะ ส่วนเข้าร่วมแพลตฟอร์มมันมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มันมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ XL นะคะ ส่วนเรื่องของรายได้ที่จะมาก็กำหนดมาจากที่เนี่ยที่เราเลือกไซส์นั่นแหละค่ะที่คุณเข้ามาร่วมแพลตฟอร์มเนี่ย คุณเข้ามาร่วมแพลตฟอร์ม คุณเข้ามาซื้อพื้นที่ในแพลตฟอร์มเราเนี่ยถ้าสมมุติคุณเข้าจอยด้วยเรื่องของแพ็กเกจไซส์เล็กสุดนะคะค่าซื้อค่าลิขสิทธิ์ที่เราจะซื้อและเราจะมีสิทธิ์ใช้อินเทอร์เน็ต 175ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น 225 แล้วเนี่ย หรืออีกโปรหนึ่งเนี่ยเพิ่งเข้าร่วมเป็นโปรรายปี อันนี้เขาเรียกว่าโปร Super Save นะคะโปรรายปีนะ Super Save เลย อันนี้ก็โทรฟรีเน็ตฟรีเหมือนกัน แต่ความเร็วของเน็ต คือเริ่มต้น 4 ถึง 1,000 นะคะ แต่ว่าเป็นโปรรายปีค่ะ จ่ายเพียง 115 ต่อเดือนนะ เฉลี่ยแล้วนะ ปีละ 1,390 นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากใช้โปรที่ 1 หรืออยากจะใช้โปรที่ 2 หรือคุณอยากจะใช้ทั้ง 2 โปรเลย สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือเลือกไซส์ธุรกิจก่อน หรือว่าเลือกลิขสิทธิ์ที่คุณจะซื้อไซส์เข้ามาในบริษัทเราก่อนนะคะในแพลตฟอร์มเราเพราะแพลตฟอร์มเราจะเป็นแพลตฟอร์มเหมือน Lazada Shopee Amazon Alibaba นะวันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะว่ายุคนี้เป็นยุคของแพลตฟอร์มเนาะถ้าวันนี้คุณอยากจะทำช่องของคุณนะคะคุณอยากจะเนี่ยเลือกแพลตฟอร์มอย่างคุณมิ้นนะบางทีก็เลือกไปไลฟ์สดใน TikTok เลือกไปไลฟ์สดใน Facebook Page ใช่ไหมคะหรือเลือกมาที่ YouTube นะคะทุกช่องทางเป็นแพลตฟอร์มนะคะเป็นแอปนั่นเองนะคะหรือถ้าวันนี้นะคะคุณจะพูดถึงเรื่องของ ธุรกิจที่มาแรงแซงโค้งนะคะ5ธุรกิจดาวรุ่งที่ตอนนี้กำลังมาแรงอยู่นะคะ1ใน5นะคะก็คือธุรกิจแพลตฟอร์ม ซึ่งมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะ พูดถึงอีคอมเมิร์ซหรือแพลตฟอร์มมันจะมีธุรกิจที่เป็นอย่างเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มที่มันแยกออกมาเนาะ แพลตฟอร์มหนึ่งคือรวบรวมฐานผู้ติดตามเขาเรียกว่า Big Data ใช่ไหมคะ แต่อีกแพลตฟอร์มคือรวมทั้งผู้ติดตามด้วยผู้ Big Data ด้วยนะและรวมเรื่องของการเอาสินค้าบริการต่างๆ มาไว้ในแพลตฟอร์ม และเราก็อำนวยความสะดวก คุณมิ้นเป็นหนึ่งคนที่เลือกแพลตฟอร์มนะคะที่คนไทยเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา และก็ทำให้คุณมิ้นได้ใช้อินเทอร์เน็ต 175 ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 225 แล้ว แล้วก็ ใช้โปร 115 คุณมิ้นใช้ทั้ง2โปรนะคะ คือตรงไหนที่สัญญาณของโปรนี้ดีคุณมิ้นจะใช้อันนั้น และถ้าตอนไหนที่สัญญาณของอีกโปรหนึ่งดี คุณมิ้นก็ใช้อีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเข้าร่วมและมาใช้และมาโปรโมทเหมือนมิ้นนะคะ ง่ายๆ เลือกไซส์ก่อน ไซส์เนี่ยเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ไซส์แรกก็คือไซส์ S นะคะ ไซส์ S ของเราลงทุนซื้อลิขสิทธิ์ในราคาแค่ 1,313 นะ 1,313 แล้ว คุณค่อยไปต่อด้วยเรื่องของการซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตตามที่คุณมิ้นบอกมาเมื่อกี้เนาะ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะซื้อไซส์เล็กสุดคือ 1,313 ถ้าคุณจะใช้โปรที่มันเป็นรายเดือนนะคะที่เป็น 222 คุณก็เอา 222 บวกค่าซิมค่าส่ง รวมแล้วไซส์เล็กก็จะอยู่ที่ 1,600 กับ 8 บาทนะคะลงทุนครั้งเดียวนะคะ แล้วคุณจะได้พอร์ตมา 1 พอร์ต 1 กระเป๋า 1 รหัสนะคะไอพอร์ตนี้รหัสนี้ก็จะสามารถสร้างรายได้ที่วันละ 5,000 นะคะวันละ 5,000 แล้วก็เดือนหนึ่งก็คือ 150,000 เจ้าของแพลตฟอร์มที่เขาให้โอกาสเราได้ใช้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนคือท่านประธานของเราเนาะดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรนะคะเขาได้ทำแพลตฟอร์มนี้นะคะเพื่อให้คนไทยทุกคนได้มาใช้และได้มาแบ่งปันต่อเราทุกคนเหมือนเป็นดาราพรีเซนเตอร์เราสามารถมาโฆษณาสิ่งนี้และเราก็ได้ค่าโฆษณาเป็นรายได้ช่องทางแรกนะคะอันนี้พูดถึงไซส์เล็กไซส์แรกอยู่นะคะไซส์ลิขสิทธิ์เพียงจ่ายตังครั้งเดียวในชีวิตคุณนะคะ 1,313 เป็นค่าลิขสิทธิ์ที่คุณจ่ายมาส่วนค่าอินเทอร์เน็ตค่าซิมค่าส่งรวมแล้วมันจะอยู่ที่ 1,608 บาทอันนี้คุณจ่ายครั้งเดียวนะคะ เดือนต่อๆไปทุกเดือนคุณจ่ายเพียง222เป็นค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายนะคะแค่นี้นะคะพอไซส์ที่2คือ มาต่อกันที่โปรที่2นะคะทุกคนโปรที่2ก็คือไซส์ M ที่พูดมาเมื่อกี้นะคะไซส์ M ของเราก็คือจะมีอยู่3กระเป๋านะคะ1พอร์ต3กระเป๋าสามารถสร้างรายได้ได้ที่วันละ 15,000 และไซส์ M เนี่ยเราลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่นะคะก็ 3,423 บาทนะคะกับค่าโปรอินเทอร์เน็ตรวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ 3,718 บาทนะคะทุกคน 3,718 บาท คุณจ่ายเพียงครั้งเดียวค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรต่อทุกๆเดือนคุณก็จ่ายอีก2ละเดือนละ225นะคะอันเนี้ยคุณก็จะสามารถที่จะมีโปรดีๆได้ใช้นะคะโทรฟรีเน็ตฟรีทุกเครือข่ายได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็เน็ตอย่างที่พูดเมื่อกี้เลยนะคะสามารถสร้างรายได้3กระเป๋าก็กระเป๋าละ 5,000 ก็เป็น 15,000 แล้วก็เดือนหนึ่งก็จะเป็น 450,000 นะคะอ่ะ มาที่กระเป๋าที่3ไซส์ที่3ไซส์ L นะคะไซส์ L ก็คือการลงทุนเพียงครั้งแรกและครั้งเดียวที่ 7,000 นะคะ 7,643 บาทแล้วก็รวมค่าซิมค่าส่งรวมแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ค่าซิมอินเทอร์เน็ต175ค่าส่งแล้วก็ค่าโปร225รวมแล้วเนี่ย 7,900 นะคะก่อนหน้านี้คือ28แล้วก็เป็น38 7,938 บาทนะคะลงทุนครั้งเดียวและหลังจากนั้นทุกๆเดือนเราจ่ายแค่เดือนละ25ไอ้225 บาทนะโทรฟรีเน็ตฟรีเน็ตแรงนะเน็ตตั้งแต่15 เมกจนถึง 1,000 ถ้าเกิดคุณเป็น 5G นะคะอ่ะ แล้วก็ได้รายได้เนี่ยมันมีสินทรัพย์กระเป๋าดิจิตอลของคุณเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด7พอร์ต7พอร์ตสามารถสร้างรายได้ที่ 35,000 ต่อวัน1 ล้านกับ 50,000 ต่อเดือนนะที่เมื่อกี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง1กระเป๋า1พอร์ตก็คือ1ร้านค้าออนไลน์คุณสามารถเอาสินค้าไปวางขายเหมือน Lazada Shopee Amazon ที่คุณเป็นเจ้าของเองคุณสามารถเอาสินค้าร้านค้าไปลงขายได้1ร้านค้า3ร้านค้าคือ3พอร์ตที่เมื่อกี้ไซส์ M 7ร้านค้า7พอร์ตนะคะแล้วก็ไซส์ที่ดีที่สุดและเป็นที่นิยมที่สุดคือไซส์ XL ไซส์ XL เนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด15กระเป๋า15กระเป๋าเนี่ยก็จะอยู่ที่ เขาเรียกว่า 15 กระเป๋านี้นะเราสามารถที่จะ ใช้กระเป๋าอินเทอร์เน็ตของเรานี่นะคะได้ที่ 15 พอร์ต 15 กระเป๋า สร้างรายได้ 75,000 ต่อวัน อันนี้คือเพดานสูงสุดแล้วนะคะ โทรฟรีเหมือนกันเน็ตฟรีเหมือนกัน จ่ายตังค์เพียงครั้งเดียวที่ 16,000 นะ300 เมื่อก่อนคือ 16,368 ตอนนี้คือ 16,378 บาทนะคะ ก็คือมีค่าโปรเนี่ย16,000 กับ 83 บาทเนี่ยเป็นค่าลิขสิทธิ์ 15 รหัสนะคะ15 รหัส 15 ร้านค้า 15 กระเป๋า เหมือนคุณไปซื้อห้างสรรพสินค้าออนไลน์ คุณมีสถานที่เป็นร้านค้าของคุณอ่ะ15 ที่นะ15 ที่ทำเลดีๆ 15 ที่ แล้วคุณก็เอาสินค้าน่ะมาลง ก็เหมือนเราย้ายห้าง ย้ายซูเปอร์มาร์เก็ตมาไว้ในมือถือ แล้วเราก็แค่มาช้อปปิ้งในมือถือนะอันนี้ get นะคะ แล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยสำหรับ 15 พอร์ตเนี่ยคือ 75,000 ทุกวัน 2,250,000 ทุกเดือน ส่วนคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่ไซต์ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดในเรื่องของรายได้ 4 ช่องทางมาจากยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ฝาก คลิปนี้ไว้ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ และสามารถที่จะไปบอกต่อเพื่อนๆได้ ช่วยแชร์กันออกไปเยอะๆด้วยนะคะ และอย่าลืม Subscribe คุณมิ้นด้วยนะ ติดตามเป็นกระดิ่งด้วยนะ เพราะช่องนี้จะทำให้คุณสามารถมีความคิดที่เปลี่ยนไป และสามารถมีรายได้ที่มหาศาลไม่มีขีดจำกัดด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ไปแล้วค่ะ มิ้นติ๊กแต่ทีวีบ๊ายบายค่ะ